สวัสดีครับผมณัฐวุฒิ ขุนสุนทรครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามและกด ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ครับก็จะเป็นสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและทุเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่การเริ่มปลูกทุเรียนจน ไปถึงการดูแลรักษาและวิธีการป้องกันโรคต่างๆครับจนไปถึงการให้ผลผลิตต่างๆครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นคลิปแนะนำตัวคลิปแรกของช่องใหม่ครับ ก็จะมารีวิวสวนทุเรียนของพี่ดิวครับแต่ พอดี มาไม่เจอพี่ดิวครับว่างไม่ตรงกันตอนที่พี่ดิวว่าง ทางผมเองก็ ต้องทำสวนที่บ้านด้วยก็เลยไม่มีเวลาว่างตรงกัน นี่ก็ถือโอกาสมาทำคลิปรีวิวครับรีวิว ทุเรียน4 ไร่ 200 ต้นครับจากเดิมที่เคยทำช่องเขยอีสานครับ บางท่านก็อาจจะเคย ชมช่องเขยผ่านทางช่องเขยอีสานของผมมาแล้วอันนี้ผมก็ถือโอกาสทำช่องใหม่ครับเนื่องจากช่องเขยอีสาน มีข้อผิดพลาดหลายจุดครับพอดีเนื่องจากจำรหัสผ่านเข้าไม่ได้ครับ ก็รอเขาส่งอีเมลยืนยันตัวบุคคล วันนี้ก็พามารีวิวครับ การปลูกทุเรียนระยะชิด3 คูณ 11 เมตรครับ11 เมตร3 คูณ 11 เมตร ก็ปีนี้ให้ผลผลิตเป็นปีแรกครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการดูแล ในส่วนนี้ผมยังไม่ขออธิบายหรือพูดครับต้องให้ทางเจ้าของสวนเขามาอธิบายเอง ถือว่า เป็นผลสำเร็จค่อนข้างจะดีครับ สำหรับทุเรียนระยะชิด ให้ผลผลิตปีแรกครับทุเรียนอายุ4 ปีกว่าครับ ทั้งต้นและใบสมบูรณ์ครับไม่ว่าจะเป็นต้นใบและกิ่ง ต่างๆแต่ลูกก็อาจจะ เนี่ยครับลูกก็อาจจะมีบิดงอเพราะว่า ให้ผลผลิตปีแรกครับลูกจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ครับก็ มีการเสริมโคนเสริมรากครับ ถือว่าดกอยู่ครับ รูปทรงก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับ นี่ผมก็พามารีวิวครับ เผื่อท่านใดสนใจเป็นแนวทางครับในการทำทุเรียน ระยะชิด นี่ครับในส่วนของช่องนี้จะเป็นช่อง 11 เมตรครับ ส่วนระยะต้นก็จะอยู่ที่ 3 เมตร ต้นสมบูรณ์และใบสมบูรณ์มาก ตอนนี้ถ้าผมมองด้วยตาเปล่านะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่ต้นหนึ่งประมาณ 10 ถึง 15 ลูกครับ ก็ไม่ได้ติดผลทุกต้นนะครับแต่ก็ น่าจะประมาณ 70% ครับที่ให้ผลผลิต ของปีนี้ ของทั้งสวนครับก็ประมาณ 70% ดูแล้วน่าจะมี3รุ่นครับทุเรียน2รุ่น3รุ่นฮะ ครับผลก็ สวยอยู่ครับ มีเบอร์กล่องหลายลูกอยู่ มองหลายๆต้นแล้วมีเบอร์กล่องหลายต้นครับ นี่ครับ อันนี้ในส่วนของวันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ ไม่ได้นำเสนอสาระอะไรครับแค่วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแนะนำตัวครับ ก็อาจจะไม่มีสาระเลยครับ เป็นคลิปแนะนำตัวแล้วก็เป็นคลิปรีวิวสวนครับ เพราะว่า มีบางท่านโทรมาถามอยาก ชมคลิป รีวิวสวน4 ไร่ 200 ต้นครับ อยากชมสวนทุเรียนระยะชิดของพี่ดิว นี่ผมก็ถือโอกาส มาถ่ายให้ชมครับ แต่ว่าไม่ได้ลงอีกช่องหนึ่งครับเพราะว่าอีกช่องหนึ่งผม อย่างที่บอกครับบางท่านก็ทราบแล้วว่าผมลืมรหัสผ่านแล้วผม เข้าช่องไม่ได้ต้องรอทาง YouTube เขา แจ้งทางอีเมลมาอีกทีนึงเพราะว่าผม สร้างช่องเขยอีสานไว้แล้ว ผมไม่ได้ยืนยันตัวตนครับสร้างมาตั้ง2 ปีแล้วแต่ไม่ได้ยืนยันตัวตน แล้วเขาส่ง ไปรษณีย์มาก็ที่บ้านจะไม่ได้รับครับส่งมาแล้วแต่ก็ไม่ได้รับ ก็เลยติดปัญหาผมก็เลยตัดสินใจสร้างช่องใหม่ครับ ช่องนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับทุเรียนครับ เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้พืชและทุเรียน พาไปดูร่องที่เป็นสวนยางดีกว่าครับ ว่าถ้าทุเรียนอยู่ใกล้สวนยางแล้วจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ตรงนี้มีต้นคูด้วยครับ ต้นคูระยะชิด เห็นพี่เขาบอกว่าเขาจะมีโปรเจกต์ใหม่ ตอนนี้กำลังทำแปลงใหม่อยู่ครับ คือ โปรเจกต์ทำทุเรียนต้นคู่ระยะชิด เอาไว้เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำกันครับ กับโปรเจกต์ใหม่ นี่ผมมอง ด้วยสายตาคร่าวๆน่าจะอยู่ระยะห่างประมาณ8 เมตรครับ จากสวนยาง และต้นทุเรียนในฝั่งของกิ่งทุเรียนที่ จะเข้าสวนยางก็กิ่งจะไม่ค่อยออกนะครับ จะออกไปอีกทางด้านหนึ่ง เพราะว่าด้วยความทึบของ อากาศและต้นยางในสวนยางก็ กิ่งจะไม่ค่อยสามารถพุ่งออกมาได้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ ในส่วนของแถวที่ติดกับสวนยางครับ ปีนี้เป็นปีแรก ผมเห็นอยู่ น่าจะ ประมาณถ้า 100% ครับ ก็ผมให้แค่ประมาณ 10% ของผลผลิตนะครับ ที่ติดลูก น่าจะมีหลายปัจจัยครับ แต่แถวอื่นนี่ติดลูกเกือบ 100% เต็มครับ ยกเว้นแถวนี้แถวเดียว แถวที่ติดกับสวนยาง ในส่วนของวันนี้ก็ ทางผมเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ ไม่ได้นำเสนอสาระครับ แค่ วันนี้ในส่วนวันนี้ก็เป็นการนำเสนอช่องใหม่ครับ และเป็นการรีวิวครับทุเรียน4 ไร่ 200 ต้น ว่า ติดผลผลิตจริงครับสำหรับวันนี้ ผมณัฐวุฒิ คุณสุนทรก็ ฝากกดติดตามครับ และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ครับ อาจจะมีการพูดซ้ำไปวกไปวนมาบ้างครับ เพราะว่า ถ้าจะเอาสาระต้อง คลิปต่อไปครับ ผมจะ มาพร้อมกับพี่ดิวและจะให้พี่ดิวเป็นผู้บรรยายครับ ตั้งแต่ การปลูกและ การดูแลจนไปถึงการออกดอกออกผลให้ผลผลิตครับว่าเขา ดูแลอย่างไรครับ ก็จะให้ เขาจะถามเกี่ยวกับสาระ ต่างๆเกี่ยวกับ การดูแลทุเรียนครับพอดีคลิปนี้ ไม่เจอพี่ดิวครับ ต่างคนต่างไม่ว่างครับ อย่างที่บอก ไปข้างต้นครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ